ยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้มัน เจอกูแน่ โอเคตอนนี้ก็เข้ามาในเกมละแม่งให้หมด Infinity Heal ติดไหมเนี่ย Ammo no reload มาดิ ก็มาดิครับ
ตรวจพบการบุกรุกระดับ A
มาดิ
ทำการกักกันห้องวิจัยจนกว่าเป้าหมายจะถูกกำจัด
วู้ ไม่โดนเว้ย ไม่กลัวมึงหรอก มา อะไรมึงเอาเปล่า ไม่เจ็บเว้ยแค่นี้มดกัด ไปดิไปดิไปดิ ลบลบมึงยิงมาเลยกูชอบ มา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  ต่อไปเยอะ กูให้อีกเอาอีกไหม ได้ได้เนี่ยกูงี้เอ้ย โอ้ยโอ้ยระเบิดเก่าๆ เอาไปอีก เม็ดสิวเต็ดออก โอ้ยโดนด้วย กูขึ้นละกูขึ้นละทางฮอนลีออน วิ่งวิ่ง วิ่ง ไม่โดน นี่กูจะเด็ดสิวมึง รับบริการบีบสิวถึงที่ ไม่คิดตังค์ ไม่คิดเงินฟรี ไอ้สิวมัน โอ้ยตามึงเอาไว้มองอะไรวะ ฮะ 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 ไม่ต้องยกมึงไม่ต้องยกมึงไม่ต้องยกกูแค้น กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นไอ้สดที่ถึงทำให้กูเป็นแบบนี้ ไม่โดน ระเบิดระเบิดระเบิดเอาอีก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  เอาอีกเอาอีกกูให้ฟรีกูไม่คิดตังค์เอาอีกเอาอีก เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม ไอ้นั่นมึงอ่ะ เหี้ย ต่อไปมีเด็กมึงเจอกู มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะฮะฮะไอ้โลน ไอ้เหี้ยโลนไม่โดนไอ้เหี้ยโลนไอ้เหี้ยโลน
8 นาทีก่อนการ
มึงทำอะไรมึงไม่โดนกู ทีนึงขอทีนึงดิ กูแค้นมากไอ้สัส ขอเน้นเน้น มาเด้มาเด้มามานี่มามาเด้ มาเด้ มาเด้ ได้เดี๋ยวกูทำคืนบ้าง ทำอะไรฮะ มึงทำอะไร เอาไปเด็กกูให้ น้อยหนาอร่อยไหม อร่อยไหมหืม อือ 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 อือตายวะ ไอ้เหี้ย มันไปตายทีวะหืม หืมมันไปทานน็อตเหรอหืม หืมหืมกูให้ฟรีเอาอีกไหม เอาอีกไหม อะไรทำอะไรหืม ทำอย่าเล่นกับกูอย่างนี้ กูไม่ชอบ มึงสดนักเหรอฮะ ฮะ มึงสดนักใช่ไหม
ท่าไม่ดีแล้ว
ฮะ อะไร มาอะไรมึงทำอะไร อย่า
6 นาทีก่อนการจุดระเบิด
โว้
กูรอเวลานี้มานาน วันตายของเจ้า วันตายของมึงมาถึงแล้ว มึงแดกหัวปลีกูหน่อยไหม
เราเสมอกันแล้วนะ
ไอ้นี่มาจากไหน
เอาลูกไปไปดิ ไม่โดนโอ้ยเหี้ย อย่าเล่นกับกูอย่างนี้ กูเอาคืนกูเอาคืน เป็นไงมึง โอ้ อยู่เต็มเลย เละเป็นขี้ เฮ้ยรถไฟว่ะ มาว่ะ
เวยเลย ต้องรีบไปจากนี่
โอ้ยล้อเท้าไม่เข้ารางรถไฟได้ไงวะ ได้แต่จดจำวันนี้ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ
ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะคิดถึงเธอ
<laughs> เพลงนี้สำหรับลีออนโดยเฉพาะเลย ไม่เป็นไรเอาแคร์ก็ได้ โสดเหมือนกันโสดซิง โสดซิงไม่ติงนัง
ลีออน
เฮ้ย เราทำได้
ฉันบอกแล้วว่าเราต้องทำได้
จบแล้วเว้ยวู้ โอ้โหในไลฟ์แม่ง ยิงแม่งจนใจจะขาดยังไม่ตายอ่ะ มันเปิดสูตร งดดราม่านะไอสัตว์ ใครดราม่ากูตบแค่นั้นแหละไม่ไหวแล้ว อะไรอะ อะไรเอ่ย หมดแล้วนะไม่เอานะ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับ Resident Evil 2 Remake นะครับอันนี้เป็นคลิปที่ต่อจาก ไลฟ์สดก็คือเก็บตกนะครับผม โอเคไม่มีอะไรมากครับผมก็คลิปนี้ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ